สำหรับข้อดีของตัวขายึดเสริมตัวนี้นะครับ ก็คือตัวขาเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เป็นโลหะนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็จะอยู่ที่ตัวขายึดของเขานะครับ มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะทาสีมาแต่เวลาขนส่งเนี่ยเขาจะผ่านตัวกระสอบนะครับ ซึ่งด้านในเขาจะกระเทาะกันเองทำให้ตัวขายึดที่ลูกค้าได้รับนะครับ ก็จะมีริ้วรอยนะครับ ระหว่างตัวข้อต่อแล้วก็ตัวท่อน ซึ่งลูกค้าสามารถใช้สีพ่นสีสเปรย์พ่นทั่วไปนะครับ กลบสีได้ เราจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีอื่นก็ได้ หรือจะใช้สีดำสีเดิมก็ได้นะครับ ซึ่งตัวขายึดตัวนี้ก็สามารถติดตั้งใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เป็นขาสำเร็จรูปราคาไม่สูงมากครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML Solar นะครับจะมารีวิวตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้เป็นขายึดผนังนะครับที่ใช้ร่วมกับตัวโคมไฟ UFO นะครับโดยที่เราจะสวมโคมไฟ UFO เข้ากับปลายตัวขายึดตัวนี้นะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจะอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ระยะจากตัวผนังนะครับจะยื่นออกมาประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ สูงจากฐานขึ้นไป สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ โดยที่เราสามารถยกตัวโคมนะครับ UFO นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมนะครับ โดยส่วนใหญ่ปลายเสานะครับ จะพอดีกับปลายโคมนะครับ ซึ่ง dimension จะอยู่ที่ สาม นิ้วรวมขอบนะครับ เราก็สามารถยึดเข้ากับผนังได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปยึดกับผนังดู เดี๋ยวตามมาเลยครับ เวลาลูกค้ายึดเข้ากับตัวผนังนะครับ เราสามารถติดตั้งที่ความสูงตั้งแต่ สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร ขึ้นอยู่กับตัวโมเดลของตัวโคมนะครับ ที่รองรับแสงสว่างว่าจะสว่างได้มากขนาดไหนนะครับ เราสามารถกดเปิดนะครับ กดเปิดตัวโคมแล้วก็ติดตั้งได้เลยครับ ยึดเข้ากับตัวผนังโดยที่ลูกค้าต้องใช้พุกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพุกระเบิดนะครับ ทางร้านจะมีเฉพาะตัวขายึดตัวนี้ให้นะครับ ก็สามารถติดตั้งยึดเข้าไปในลักษณะนี้ได้เลยครับผม ตัวแสงก็จะส่องออกมารอบๆนะครับ จุดที่เราติดตั้งนะครับผม โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจตัวขายึดนะครับสำหรับไฟ UFO นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อทางร้าน XML Solar ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็ติดตาม Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ